กลตสหรัฐนะก็ยังมีการออกมาเตือนนักลงทุนนะบอกว่าระวัง scam ให้ดีนะพวกเล่นคริปโตนะระวังไอ้พวก pump and dump อะไรก็ว่าไปนะแชร์ลูกโซ่อะไรเงี้ย meme coin ระวังให้ดีนะไปลงทุนเนี่ยระวังจะแตกกันนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องเดิมๆซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงนะเพื่อนๆก็ควรจะต้องระวังกันนิดนึงนะฮะก็มีการแบ่ง scam ออกเป็นหลายๆประเภทนะฮะเป็นแบบ scam แบบแชร์ลูกโซ่ scam แบบ fraud scam แบบฉ้อโกงอะไรก็ว่าไปนะมันก็มาทุกรูปแบบแหละนะฮะเพื่อนๆต้องระวังกันให้ดีนะแม้กระทั่งในเพจผมเนี่ย scam ก็เยอะนะผมพยายามบล็อกทุกวันนะเชื่อไหมใน Facebook ใน YouTube เนี่ยมี scam มาตลอดเพราะผมก็ต้องคอยกดปิดกดบล็อกกด report นะฮะถ้ามันมาอีกเพื่อนๆก็รบกวนด้วยนะมันมาทีมันมาเป็นกองทัพนะมันมาทีห้าสิบข้อความเงี้ยเป็น scam หมดเลยนะแล้วมันก็จะเชียร์เหรียญใดเหรียญหนึ่งนะสมมุติมันเป็นภาษาอังกฤษมาหรือภาษาไทยที่มันแปลกๆที่มันดูใช้ Google Translate มาเพื่อนๆก็ฝากกด report แล้วกันถ้าคิดว่านั้นเป็น scam นะฮะบางทีผมไม่ค่อยทันแล้วก็ถือว่าทำบุญนะช่วยเหลือคนอื่นคนอื่นที่เข้ามาแล้วเขาไม่รู้เรื่องเขาไปกดลิงก์เนี่ยยุ่งเลยนะพยายามอย่าไปกดลิงก์อะไรเข้าให้ละนะโอเค